เทพ โพธิ์งามไม่ท้อทำอะไรก็เจ๊ง ไม่คิดแบมือขอใคร เมื่อไม่นานมานี้เทพ โพธิ์งามได้มีโอกาสเปิดใจผ่านทางรายการว่าไม่ได้ขายขนมเปี๊ยะ 3 เดือน ต้องไปยืมเงินคนนู้นคนนี้ และขายที่อีก ตอนนี้ก็แบ่งสมบัติที่มีชิ้นสุดท้าย 19 ไร่ ขายไป 7 ไร่ เตรียมทำธุรกิจใหม่ที่ราชบุรี ตำบลเดียวกับครัวลุงรงของจตุรงค์โพธาราม พร้อมอัปเดตความคืบหน้าของไร่ป๋าเทพว่า ตนตัดสินใจทุ่มทุนก้อนสุดท้ายจากการขายที่มาทำไร่ป๋าเทพเปิดเป็นร้านอาหารที่พัก ศูนย์เรียนรู้เพาะเห็ดทำปุ๋ย มีอาหารฝรั่งโดยเชฟที่เคยไปอยู่อเมริกามา 36 ปี อายุเราสมควรที่จะพอในทางที่เราเดินมานาน ต้องคิดทำอะไรไว้ก่อนจะเดินต่อไปไม่ได้ จะได้มีไว้ให้ลูกหลานในการเดินต่อไป ซึ่งนอกจากบทบาทตลกแล้วเทพ โพธิ์งามบอกว่าโดยส่วนตัวบ้าทำธุรกิจมาก ตั้งแต่เด็กอยากเป็นนักธุรกิจ ไม่เคยคิดอยากอยู่วงการบันเทิงเลย ธุรกิจแรกที่ทำก็คือร้านอาหารไทย แถวจังหวัดนนทบุรี เปิดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 เช่าตึกอาคารพาณิชย์ 2 คูหา ลงทุนล้านกว่าบาท สาเหตุที่เปิดร้านอาหาร เพราะเห็นคนอื่นทำเลยอยากลองทำบ้าง แต่พอได้ทำจริงๆ ปรากฏว่าไม่ชอบ เปิดได้ไม่นานก็เจ๊ง หลังจากที่เทพได้ลองชิมลางธุรกิจแรก เทพก็เริ่มติดใจ หลังจากนั้นก็ทำธุรกิจอื่นๆอีกเรื่อยมากว่า 20 ธุรกิจ ซึ่งธุรกิจที่ตลกคนนี้ทำล้วนแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จและไม่เข็ดที่จะลงทุน เพราะเทพถือคติว่านี่คือความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเรียนรู้ ไม่ใช่ความล้มเหลวแต่ประการใด ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ